ยังไม่ถึง
สวัสดีท่านนายกไปด้วยท่านนายกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับทุกคน
เป็นไงครับไม่มีตำแหน่งแล้วตอนนี้ทำอะไรครับตอนเนี้ย
ยังคิดถึงทุกคนนะจ๊ะ
โอ้ช่วงนี้ท่านนายก ว่างงานอยู่
ว่างงานครับว่างงาน
ทำงาน
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็
มารับเจ้าร้องเพลง
ปั่นจักรยานบ้างร้องเพลงบ้าง
ครับ
ให้
ออกกำลังกายด้วย
ร่างกายด้วย
มันมีสี่ข้อไม่ใช่เหรอ
นะข้าวกินมีแผ่นดินอยู่มีรูแทงมีแหลมทิ่ม
แล้วเนี่ยคนนี้
อะไร
วันนี้สามอย่าง
สามอย่างนี่อะไรอ่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ข้าวกินมีแผ่นดินอยู่มีรูแทงมีแหลมทิ่ม
โอ้ โอ้
ต้องใช้ปูสู้แล้ว
ไอ้อย่างนี้ต้องแฉนะไหมเนี่ย
แฉ
ต้องแฉ
ก็ หลังจากที่ตำแหน่งแล้วเรา มี
ประธานอย่างเดียว
มีคน รับรองโอเคนะ
ประธานอย่างเดียว
เป็นที่ปรึกษานะ
ประธานประป่ากฐิน
ป่ากฐินนะแล้วท่านวันนี้มามีความสุขที่รามคำแหง100
ก็มีความสุขครับเพราะว่า เราก็ช่วยดูแลช่วยป่าเขา โปรโมทไปด้วย ก็อยากให้คนที่มาเที่ยวที่เนี่ยมีความสุข เขาจะมีแคมปิ้งอะไรเงี้ย มีแคมปิ้งด้วย
มีปู่พญานาค
มีปู่พญานาค มีไฟแสงสี สวยที่ นะจ๊ะแล้วก็มีโรงแรมด้วยนะโรงแรมพักได้ ติดต่อด้านหน้า ครับ ไม่ฝากไว้สำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยว ฝากไว้เลยนะครับที่รามคำแหงซอย100
100 100
100